สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันมาร่วมงานแต่งแฟนเก่า จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย สีหมอกดูนี่สิ มีอะไรอะเหมียว เหมียวมีอะไรครับ ดูดิ แฟนเก่าของฉันน่ะ เขากำลังจะแต่งงานกัน ฮะ แต่งงานกันเหรอ ใช่ แต่งงานน่ะ จริงจังปะเนี่ย ไม่ตลกนะ แต่งวันนี้ จัดวันนี้ ใช่จัดวันนี้ แล้วฉันต้องไปร่วมงานแต่งเขาไหมเนี่ย ต้องไปยินดีปะเนี่ย นี่ ถึงเวลาแก้แค้นของเจ้านายแล้ว ไปป่วนงานแต่งกันดีไหม และเอ็งจะไปกับฉันไหมล่ะ ไปสิ สีหมอกไปได้หมด ถ้าจะไปป่วนนะนะ สีหมอกไปได้ รับรอง งานนี้มีหวังไม่ได้แต่งแน่ ฮ่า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 จริงจังปะสีหมอก ฉันไม่ค่อยอยากไปทำลายงานแต่งใครสักเท่าไหร่อ่ะ นี่ แฟนเก่าของแกทำอะไรกับแกไว้บ้างอ่ะอืม อืม ก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ งั้นเราก็แกงสะสมไปเลย ไปแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วปะ เฮ้ย เจ้าจริงดิสีหมอก จริง แค้นคือแค้น โกรธคือโกรธ เกลียดก็คือเกลียด สีหมอก เจ้านายเกลียดแฟนเก่า สีหมอกก็เกลียดแฟนเก่าไปด้วย บ้าบอคอแตก ถึงเวลาฉันจะเอาคืนแล้วสินะ งานแต่งวันนี้ ไปไม่สวยแน่นอน <laughs> เอาชุดอะไรไปดีอ่ะ ชุดเหมือนไปงานศพน่ะ ขอแบบแซ่บๆด้า อืม สีหมอก แบบนี้ได้ปะ อุ้ย แซ่บมาก อืม โชว์ซะด้วยนะเนี่ย แต่ทรงผมอะขอเปลี่ยน เปลี่ยนเหรอ แล้วจะเอาทรงผมอะไรดีล่ะ ฉันก็แบบมัดผมไม่ค่อยจะเป็นด้วยอะทรงผมอาหมวยหน่อยสิ ทรงนี้เหรอ เฮ้ยเจ๋งอะใช่ใช่ทรงนี้แหละ เป็นไง เป๊ะยัง อุ้ย สวยมาก ไปหาปืนกัน ฮะ ปืนเลยเหรอ ไปขอยืมปืนจากแก๊งยากุซ่ากัน จะเอาจริงดิ จริง สีหมอกเคยพูดเล่นกันไหนเล่า ถึงขั้นลงทุนซื้อรถใหม่เลยเหรอเนี่ย ใช่ สีหมอกบอกเลยคุ้ม สีหมอกนั่งอยู่ใช่ไหม ใช่แล้ว ไปเปลี่ยนสีรถกันเป็นสีดำ เฮ้ย เดี๋ยวนายเจอดีแน่ เอาจริงดิ จะไปยืมรถจากแก๊งยากุซ่าจริงๆ เอ้ย จะไปยืม ปืนจากแก๊งยากุซ่าจริงๆอ่ะ ฉันก็แอบกลัวแก๊งยากุซ่าเหมือนกันนะ เฮ้ย เห็นถึงหน้าเขาจะโหดแต่เขาก็อยู่ในโหมดคิตตี้นะครับเขาเลี้ยงแมวตั้งหลายตัวแน่ เอ่อจะโคราชกับโคราชเด้อ ก็โพดอยู่นี่แหละ อุ้ยน่ากลัวชะมัดเลย งั้นฉันไปเอาก่อนนะ โอเค งั้นสีหมอก เดี๋ยวสีหมอกอยู่นี่แหละ อยู่นี่นะสีหมอกห้ามไปไหนล่ะ เฮ้ย ปืนใหญ่ไปถล่ม นี่ไง ได้มันแล้ว พวกแกตายไม่ดีแน่ ตายตาไม่หลับแน่คอยดู ไปฮะสีหมอกไปกันเลย เห็นว่าเขาจัดอยู่แถวไหนนะ นู้นข้ามอ้ายเกือบรถคันใหม่เกือบแล้ว ข้ามภูเขาไปอีกลูกหนึ่งอะ เฮ้ย ถ้าเกิดมันอยู่ไกลขนาดนี้ฉันขอไม่ไปดีกว่านะ ทำถึงขนาดนี้แล้วไม่ไปไม่ได้ ถ้าไม่ไปสีหมอกเครียด น่าแกเป็นแค่แมวนะ แมวก็เครียดได้เหมือนกันแหละ แล้วเวลาอกคงอกหักไม่ต้องมาคุยกับสีหมอกด้วยถ้าเกิด นายไม่ไป ไปไปไป ไอ้ตรงที่เราไปกินสเต็กใช่ไหมอ่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว เร็วเร็วเร็วก่อนพิธีจะเริ่ม เจ้านายไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์มาหรอ ไม่ได้ใส่ทำไมอ่ะ เปล่าอ่ะ ตาดูไม่สดชื่นเลย ตาดูหมองๆเศร้าๆยังไงไม่รู้ เอ้ย ฉันเอามาเปลี่ยนอยู่หรอก นี่อย่าเร็ว นี่อย่าเร็ว สีหมอกชักจะตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ เมื่อใกล้จะถึง ถึงแล้ว ขับรถไปเลย ขับรถไปเลย ดูรถเราดิ ทำไมเป็นอย่างนี้นะ รถเพิ่งออกมาใหม่ด้วย เข้าได้เหรอสีหมอก เข้าได้ นี่ เลี้ยวเลยค่อยๆเลี้ยวระวังตกแม่น้ำ เอ้ยระวังตกทะเล เฮ้ย สีหมอกพูดยังไม่ขาดคำเลย เกือบแล้ว เกือบ เกือบแล้ว ทุกคนในงานมาครบกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นพี่ขอเริ่มพิธีเลยเลยครับ เออ ขอเริ่มพิธีกันเลยนะครับ ยังค่ะ ยังมาไม่ครบ ขาดฉัน เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นคือใครอะ นั่นสิ ทำไมใส่เสื้อสีดำขนาดนี้ ดำทั้งชุด ดำทั้งแมว ดำทั้งรถน่ะ คุณชื่ออะไรเหรอครับทำไม ไม่เห็นมีรายชื่ออยู่ในนี้เลยครับ ฉันเป็นแขกรับเชิญที่ไม่มีใครเชิญ ฉันอยากมาเองมีปัญหาหรือเปล่าคะ ไม่มีใครเชิญคุณก็ไม่มีสิทธิ์มางานนี้นะครับ ที่รัก นั่นเบลหรือเปล่าอ่ะ แหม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  ไม่ได้เจอกันนานเลยนะก๊อฟกับ ดอกไม้นี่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 มันอะไรกันเนี่ย นี่แกมาได้ยังไงไอ้เบลรู้จักกันเหรอจ๊ะ เฮ้ย ฉันจะบอกให้เลยนะยีดอกไม้ เขาทำกับฉันไว้ยังไงอะ แกไม่คิดหรอว่าวันหนึ่งอะ เขาจะไม่ทำกับแกอย่างแบบฉัน ไม่ฉันรักพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเป็นของฉันคนเดียว ผู้ชายเร็วๆอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย มีดีแค่หน้าตานั่นแหละส่วนสันดานไม่ต้องพูดถึงหน่อยอย่ามาว่าแฟนฉันงั้นนะ นี่แกเป็นใครอะ โอ้สวัสดีค่ะพ่อแม่ดอกไม้ หนูเหรอเบล เพื่อนรักดอกไม้ตอนสมัยเรียนไงคะจำไม่ได้หรอเนี่ยตอนนั้นน่ะคนฟังนะตอนนั้นดอกไม้อะยังตีสนิทฉันอยู่เลยตอนที่ฉันเป็นแฟนกับพี่กอบอะ แล้วทีนี้อะฉันถามว่าถ้าเกิดฉันเลิกกับพี่กอบไปอะแกจะตีกินต่อฉันไหมดอกไม้พูดว่าอะไรดอกไม้บอกว่าไม่กินต่อหรอกเพื่อนกันอะเขาไม่หักหลังกันหรอกแล้วเขาก็ไม่กินต่อกันด้วย เนี่ยเป็นไง สรุปตัดมาตอนนี้ เรียบร้อยฮะ นี่เลยแต่งงานกันด้วยไม่คิดไม่ฝันเลยนั้นเนี่ย เขาทำกับฉันไว้ยังไงอะ ระวังไว้เถอะสักวันหนึ่งอะ เขาจะไปทำกับแก นี่แกต้องการอะไรกันแน่ฮะยายเบลแกต้องการมาล้มงานแต่งฉันใช่ไหม ก็ใช่ละสิฮะ รู้ดีต่างหาก นี่ฉันมากับแมวสุดที่รักของฉันเลยนะ สีหมอก ใครเป็นคนพามานะ ก๊อฟไง ถ้างั้นฉันขอให้พวกแกอะรักกันนานๆนะ นี่แน่ แปลงร่างก็แปลงร่างปิ้ว นี่แน่ สีหมอกปืนนี่มันใช้ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ยจริงๆจริงๆหน่อยนี่แน่ ฉันจะให้แกจบไม่สวยแน่ๆนี่แน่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  ไปกันเถอะสีหมอก งานแต่งเนี้ยเราทำสำเร็จแล้ว ไปไปกลับบ้านกัน เอ้าชิว ชิหายแล้วรถจมน้ำ ฉันกลับบ้านไงวะเนี่ยเวรกรรมตามสนองเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บงะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย